G สี่ห้าสามหกนะครับตามขบวนหนึ่งเจ็ดสอง
ที่สถานีพัทลุงที่สถานีพัทลุงผู้โดยสารที่มารับส่งที่จะลงสถานีพัทลุงก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถจะดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา ฮัลโหลถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถจะเคลื่อนทางสนามที่หนึ่งหนึ่งขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโก-ลกปลายทางสถานีกรุงเทพเที่ยวเวลาตามหน้าตั๋วหัวค่ำสิบเจ็ดนาฬิกาที่เจ็ดขบวนรถที่ราชาหานะครับ ผู้โดยสารที่พอได้โดยสารเรียบร้อยแล้วขึ้นไปหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
ก็วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะ ก็คลิปที่นั่งขบวนนี้ไปกรุงเทพยังไม่ได้เอาลงนะ อาจจะเอาลงไวๆนี้นะ วันนี้ก็หนึ่งเจ็ดสองก็ช้าเยอะเลยนะ ถึงนี่ก็ประมาณ สิบเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะ
ก็
G ใช่เปล่าตะกี้
ใช่ใช่สะเออสี่ห้าสามหก
เสียสามหก ทำกระบวนหนึ่งเจ็ดสอง
ก็อีกสักพักหนึ่งก็จะออกแล้วครับ เพราะว่า ตอนรถเร็วถ้าถ้ารถเร็วช้ามาจากไหนเนี่ยเขาก็มาจอดพัทลุงนานไม่ได้นะ เขาจะออกออกเร็วกว่าเดิมนะผม
เรียนเสร็จก็ว่าจะนั่งรถไป ลงใต้แถวๆนราธิวาสนะครับ
นี่ครับ ตู้สิบนะผมเคยมานั่งแล้วนะ
อันนี้ก็เป็นตู้ของสุไหงโก-ลกกรุงเทพนะครับ แล้วก็สองตู้ท้ายด้านหลังนะเป็นของหาดใหญ่กรุงเทพ สองตู้ท้ายนู้นนะครับผม บางทีก็อาจจะพ่วงมาสักสี่ตู้นะ นะ ก็เป็นตู้ที่สิบสี่สิบห้า หาดใหญ่กรุงเทพเหมือนกันก็ จะไปตัดแยกกันที่ชุมทางหาดใหญ่นะ ก็ อยู่สถานีพัทลุงกับคุณเบียร์นะ อยู่คุณเบียร์นะ ก็ เสร็จเรื่องเรียนเมื่อไหร่ก็อาจจะไปนราธิวาสกับคุณเบียร์นะ
รับส่งผู้โดยสารที่สถานีชะอวดและสถานีชุมทางทุ่งสงเป็นสถานีต่อไปครับ ผู้โดยสารกรุณาอย่าใช้บันไดและงดออกที่โดยสารครับ
ออกจากนี่ก็เวลาสิบเก้านาฬิกา
ท่านสามารถได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับ
ยี่สิบแปดนาทีนะครับ จอดแปดนาทีนะครับ ไม่รู้นะว่าถึงกรุงเทพกี่โมงขบวนนี้ก็ถือว่าช้าเยอะแล้ว โอเคงั้นก็ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ